สวัสดีครับทุกคน อ่า เมื่อเช้ามีพี่ตีครับ พี่ตีแกเอาแตงโมมาให้เมื่อเช้า ผมว่ามันหวานดีเนี่ย ผมเพิ่งมีเวลากินเนี่ย มันบ่ายกว่าแล้ว ผมก็เลยว่า เออ แตงโมมันหวานดี เนี่ย ผมกินไปโอ้ นี่ซีกใหญ่เลยนะ แกมาให้เมื่อเช้า แต่ทีเนี้ย เมล็ดมันเหลือทุกคน ผมก็เลยว่า เออ จะไปปลูก แต่ผมยังหาที่ปลูกไม่ได้ เนี่ย ผมว่าแตงโมมันหวานดีนะ ดูดิ เดี๋ยวผมจะไปหาที่ปลูก ผมก็ไม่รู้จะปลูกที่ไหน ไม่มีแปลงปลูก เดี๋ยว เดี๋ยวรอสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะคนงานน่าจะไอ้นี่ละ เดี๋ยวไปหาที่ปลูกกันทุกคน ไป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  เดี๋ยววางไว้ก่อนเลย วางไว้ก่อนเลย ไปหาที่ปลูกกัน ไปแบบนี้แหละ คิดได้ตอนไหนก็ไปตอนนั้นแหละ คอนเทนต์อะไปกับป้อมน่ะ ทุกคนฝากติดตามด้วย ไปไปไปทุกคน ไปไปไป เออน่ะ เดี๋ยวผมไปหาที่ปลูกก่อนทุกคนเนี่ย ผมไปหาที่ปลูกก่อน ในเมล็ดแตงโม ผมลงจากรถมาเนี่ยทิ้งเลยเดิน <laughs> เดี๋ยวผมไปหาที่ปลูกก่อนทุกคน แต่ตรงเนี้ยเป็นโรงงานนะ ไม่รู้จะปลูกตรงไหน เดี๋ยวไปหาที่ปลูกก่อน <laughs> เดี๋ยวผมบอกมาแล้ว เหมือนแกจะปวดหัวมากเลยอ่ะแกทำงาน เดี๋ยวผมจะไปหาที่ปลูกแตงโมทุกคน ไปเลยลูกพี่ โอ้รถงามแท้วะ เดี๋ยวไปหาที่ปลูกก่อนทุกคน ผมว่าผมนึกออกแล้วจะปลูกตรงไหน พี่ตี พี่ตีเมื่อเช้าอะ แตงโมพี่โคตรหวานเลย เออ ทีเนี้ย ผมไม่ได้กินเมล็ดมัน เดี๋ยวเขี่ยแปลงให้หน่อย เดี๋ยวผมจะปลูก <laughs> อ้าวเดี๋ยวผมจะปลูกเนี่ย ผมจะปลูกแตงโม พี่ตีเขี่ยทำแปลงไอ้นี่ให้หน่อย <laughs> นี่ โอ้ยยังไม่ได้ตักดินขึ้นมาเลย เนี่ยผมจะปลูกแตงโมเนี่ย เนี่ยข้างหลังพี่ตีเนี่ย <laughs> ไม่ผมไม่มีแปลงปลูก เออเดี๋ยวพี่ตีไอ้ ทำแปลงให้หน่อยเดี๋ยวจะปลูกแตงโม <laughs> แน่เอาอีกแล้วเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเนี่ยเราเนี่ย โอ้ยจะเสร็จง่ายไหมเนี่ย อ่ะเร็วเร็วเร็วรอรออยู่เนี่ยเร็วเร็ว เนี่ยทุกคน <laughs> ผมจะให้พี่ตีแกแกปลูกเอามาเร็วเร็ว <laughs> เอาเร็วเร็วขอคอนเทนต์หนึ่งเร็วเร็ว <laughs> เอามาจริงทุกคนมาจริงเอาจริงคนจริง <laughs> เอา มาจริงทุกคน <laughs> เป็นไงเออเนี่ยเอาเอาแปลงหนึ่งเอาแปลงหนึ่ง <laughs> พอยัง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ทุกคนปลูกแตงโม อ้าวกบเลยพี่ตีกบเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกจะได้กินอีก นี่กบไปแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะมาปักชื่อกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอบหลังอ่ะเราจะได้บอกว่าเออเนี่ยเราปลูกไว้ตรงนี้นะอย่างนี้ <laughs> เออน่ะ เนี่ยเรามาเออเรามายกเครื่องจักรมาทำเฟสสองก็เนี่ยเนี่ยเราปลูกแตงโมไว้ตรงนี้นะอย่างนี้ เออ เฮ้ยแต่แตงโมหวานจริงพี่ตี ไปแล้วทุกคนไปทำงานแล้วเดี๋ยวคนจีนเขารอ ไปครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาแค่สนุกสนุกเฮฮาพอเนาะไป